สวัสดีครับพี่น้อง นะครับจ่านาจคนเดิมครับมาชม สวนเกษตรนะครับหลังบ้านนะครับอยู่จังหวัดระยองนะครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับของจ่านาจคนเดิมในพื้นที่4คูณ4ตาราง4คูณ4เมตรนะครับ4คูณ4เมตร4 4 16นะครับ16ตารางเมตรนะครับ ก็จะได้เฮ็ดได้ประมาณ ตอนนี้ครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ก็หลักๆก็จะมี บักนาวครับเป็นแป้นพิจิตรครับแป้นพิจิตรอยู่2ต้นที่เป็นหมากนะครับเป็นหน่วย นะครับต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ นะครับ อดีตที่ผ่านมาก็ได้ตอนขายไปหลายกิ่งครับ นะครับ หน่วยใหญ่น้ำหลาย นะครับ นะ พื้นที่4คูณ4ตารางเมตรครับ มะนาวนะครับ ในกระถางมะนาวนี่ก็จะมีกระชายครับ เป็นกระชายนะครับ แล้วก็ กะเพราครับใบกะเพรานี่ครับกำลังงามเลยครับยางงามเลยครับ นะครับมันมีสูตรเด็ดนะครับมีสูตรเด็ดเฮ็ดให้ต้นไม้มันแตกยอดแตกใบงามนะครับแล้วก็มีบักเขียเคียครับ มีหน่วยสุกแน่กำลังดีออกดอกเป็นดอกแน่เป็นหน่วย แล้วก็มีครับ ในกระถางนี้นะครับอันนี้คุณภรรยา นะครับเป็นเอาข้างบ้านมาปลูกไว้ นะครับเป็นมะตูมญี่ปุ่นว่าซั่นเด้แม่นบ่ประมาณนั้นแหละครับกับมะตูมญี่ปุ่น นะครับ ส่วนใน กระบะถุงดำนี่นะครับ เป็นพันธุ์หมักม่วงจากภาคใต้นะครับเก็บมาจากนราธิวาสครับกำลัง แตกต้นนะครับแตก ต้นแตกยอดออกมาครับ ประมาณ 30-40 ต้นได้ครับ เป็นมะม่วงเบาครับเป็นมะม่วงเบานะครับ ปกติแล้วมันจะขึ้นในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปนะครับทางภาคใต้นะครับทั้งจนถึงนราธิวาสนะครับ อันนี้ลองเอามาเพาะเบิ่งนะครับแล้วก็ เสียไปปลูกในสวนในอนาคตครับโคกหนองนาในอนาคตนะครับ เพาะไปก่อน นะครับ ส่วนข้างล่างนี่นะครับ เป็นการปลูกบำรุงดินครับก็มีกระชายครับ กระชายแล้วก็ กระชายมีผักแพรว ครับ ถั่วลิสงครับถั่วลิสงนี่ปลูกเพื่อหยอดให้มันบำรุงดินให้มันไปเฮ็ดให้ดินร่วนขึ้นครับ ตอนนี้น้ำฝนตกครับนี่ ฝนตกพร้อมน้ำซักผ้าพร้อมปนเปียกัน ครับ ส่วนในนี้ครับ ในนี้ก็จะมี ไก่ดำนะครับ พี่ที่ทำงานให้มานะครับ ไก่ดำตอนนี้เหลืออยู่3ตัวนะครับ เอามาตั้งแต่วันที่30เดือน9ครับตัวน้อยๆครับเพิ่งออกจากไฟนะครับ พี่เพิ่นให้มา5ตัวตอนนี้เหลืออยู่3ตัวครับ ไก่ดำครับ กินอาหารเม็ดครับ อาหารเม็ด ครับ ส่วนในนี้ครับ ในนี้ขอคุณหน้ามานะยังหาพื้นที่เลี้ยงบ่ทันได้ครับเอาใส่ปอกนี่ไว้ก่อน นะครับปูนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์ราชินีครับ นั่นแหละครับ อาจจะเป็นพันธุ์ราชินีนะครับ ที่ประเทศเพิ่น ประเทศ พระองค์ท่านเอาไป ปล่อยให้ประชาชนนะครับ ได้เลี้ยง นะครับเอามาจากชัยภูมิเลยนะครับนี่ นะครับ ส่วนทางนี้ครับ ก็จะมี อันนี้เป็นมะนาวทุ่นเก้าครับ นี่สั่งมาครับ8ต้นเพิ่นบอกว่า น้ำเยอะไร้เม็ดนะครับ เอามาเฮ็ดพันธุ์ครับ8ต้นครับ ตกต้นละ85บาท นะครับ ทูนเก้านะครับ เพาะไว้ก่อนครับ ตรงนี้ก็พริกที่มันเน่ามันอย่างก็มาวานไว้ครับ ต้นกล้วยครับ ต้นใหญ่มันนี่ ฟันทิ้งไปก่อนแล้วเอามาสับเฮ็ดปุ๋ยครับเฮ็ดปุ๋ย นะครับก็ต้นน้อยมันก็แทงนอขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้เป็นถังหมักครับถังหมักนะ ถังหมักอันนี้ฝังดินให้มันละลายซึมลงไปในพื้นดินเลยครับ กะเพราครับกะเพรากำลังงามแตกยอด อันนี้สะพานนี่ เพิ่งเฮ็ดพร้อมกับสระน้ำนี่แหละครับ ส่วนนี้คือต้นชะมวง นะครับ ต้นชะมวงนะครับ อายุก็4 ปีได้แล้วมั้งครับนี่ แต่ก่อนมันต้นนี้ใหญ่ครับ ตัดออก นะครับ ตัดต้นมันออกแล้วก็ให้มันแตกไหมนะครับ ขึ้นเป็น2ต้นครับ ตอนนี้ก็ตัดปลายให้มันแตก พุ่ม เป็นห่มครับ บ่ให้มันสูงหลายครับนะครับ ต้นชะม่วงนี่ทางภาคตะวันออกนี่เพิ่นมักเฮ็ดครับ แกงชะม่วงผัดชะม่วงนะครับ ใส่หมู3ชั้นเนี่ยโอ้ยยังแซ่บเฮ็ดเผ็ดๆใส่พริกแกงเผ็ดๆนี่ครับแจ๋วเลยครับ นะ นาวนี่ก็นะครับ แตกหน่วยแตกยอดดีนะครับ กินเบิดปีครับ ประหยัดไปเลยครับบักนาวนี่ นี่ครับ ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ นี่ตะไคร้ครับ กำลังงามครับกำลังแตกกอนะครับง่ายมาปลูกไม้แตกกอกำลังงามครับ นี่แหละครับตะไคร้ ฝั่งโน้นนะครับก็จะมี ดอกไม้เอามาแซมๆให้มันสวยงามครับ เป็นดอกกุนายตื่นสายครับ มื้อนี้บ่ตื่นแล้วฟ้าครึ้มนะครับฝนตกแล้วก็ มี มะลิครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ บักพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยครับไปซื้อมาต้นละ200 บาท นะครับหนึ่งต้นนะครับ เพื่อนบอกว่า2 ปีนี้ ถ้างามนี่สิได้กินครับใต้ต้นบักพร้าวน้ำหอมมีหยังครับ มีหอมครับ บ่แม่นว่าปลูกหอมให้มันน้ำหอมบ่แม่นนะครับ เอามาปลูกไว้แซมๆกันไปให้มันเกิดได้ทุกหม่องครับ แล้วก็มันแก้วนะครับ มันเทศแดงบ้านเฮานี่แหละ ครับ มีข่า แล้วก็มี ต้นมะกรูดนี่ครับ ต้นมะกรูด เริ่มสูงนะครับ แตกใบเก็บกิน ใส่ต้มใส่แกงนี่ได้ตลอดครับ แล้วก็มีใบยานางครับ แต่ก่อนใบยานางเนี่ยพุ่มใหญ่ขนาดครับ แต่ตอนนี้ คือปรับพื้นดินใหม่แล้วก็ตัดมันออกเนี่ยให้มันแตกใหม่ครับ ส่วนนี้นะครับ ต้นชัยยา นะครับ ต้นชัยยานะครับ หรือต้นผงชูรสนี่นะครับ แตกยอดดีขนาดครับ แตกยอดดี นะครับ จิ้มแจ่วลวกจิ้มแจ่วนี่ยังแซ่บต้มใส่มาม่าก็แซ่บครับ ข้างล่างครับข้างล่างริมสระน้ำนี่ก็มี ผักแขวเลื่อยครับ ผักแขวเลื่อย นะครับ หรือผักชีฝรั่งนี่ครับ อันนี้ไปซื้อ ต้นอยู่ตลาดมันแล้วก็มาตัดเอาหากมัน ต้นมันนี่ครับ มาปลูกก็เกิดครับ ส่วนนี้ครับ ที่เด็ดเลยครับนี่ชะอม กำลังแตกยอดครับ ตัดแต่งกิ่งไหมนะครับให้แตกยอด นี่ก็คือกันครับซื้อมาจากตลาดนะครับ ใบโหระพานะครับ เอาต้นมันมาเสียบก็เกิดครับ เกิดสิได้กินอยู่ เอากล้วยอันนี้สับปะรดก็ซื้อมากันครับ ซื้อมาจากฉะเชิงเทรา ครับเอาหัวมันมาแกง นะครับ มากินแล้วก็เหลือ ตรงยอดมันตัดออกมา เสียบไว้เกิดครับ ในนี้แต่ก่อนปลูก ผักบุ้งครับ ตอนนี้เอาชะอมไปเสียบแตกยอดแล้วครับ นี่แหละครับ สวนน้อยๆ4 คูณ 4 เมตรครับ สำหรับนี้นะครับบ่อปลานะครับ ตอนแรกว่าสิเลี้ยงปลาบึกกับปลาช่อนอเมซอน ตอนนี้ก็คือที่บ่ไหวแล้วครับ กลับเป็น ปลาดุกนี่เพิ่งได้พันธุ์มาใหม่ๆครับ500 ตัวนะครับ500 ตัวบ่อเล็กๆเลี้ยง500 ตัวดูที่มันจะโตไหม นะครับ มาลุ้นกันครับ ตอนนี้ครับ ทางฟาร์มเพิ่นบอกว่าให้เอาลงน้ำไปก่อนจากชั่วโมงหนึ่งค่อยปล่อยลงบ่อครับ สำหรับบ่อนี่ก็ลึกบ่หลายดอกครับ ก็ลึกประมาณ เมตร กว่าๆเมตรน้อยๆนี่แหละครับ แต่น้ำตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 70-80 เซนครับ ด้านบนนี้บนใต้สะพานนี้ก็ประมาณ 10-20 เซนนั่นแหละครับนะก็ไปเอาผักปอด ผักกระเฉดน้ำแล้วก็เอาหญ้าบางส่วนมาลงครับเพื่อให้มันเป็นที่พักที่ส้น สะพานนี้ก็ไปตัดไม้มาครับบ่บอกว่าตัดมาจากไสครับเดี๋ยวเพิ่นนี่มานำดาเอา นะครับ ตัดมาเฮ็ดสะพานพอได้ย่างครับ ครับผม ส่วนที่เด็ด ที่เด็ดครับมาเบิ่งที่เด็ด ที่เฮ็ดให้ต้นไม้นี่มัน ผมว่ามันงามขึ้นนะครับ มันงามขึ้น นะครับ ช่วงนี้ก็ได้เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็เป็นที่เด็ดเลยครับ ฮอร์โมนไข่นะครับ เฮ็ดบ่ถึงอาทิตย์ก็ใช้ได้ครับฮอร์โมนไข่เนี่ยนะครับ ยังแจ๋วเลยครับ ครับ เอาไปผสมน้ำหดกับต้นดอกไม้ต้นหยังก็ยอดแตกงามครับ งามครับ แล้วก็มีนี่ครับ น้ำหมักครับ ก็จะมีน้ำหมักสับปะรดฝั่งนู้นครับ แล้วก็น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักที่ดั้งเดิมครับ ประมาณ5 ปีแล้วมั้งนะถังเนี่ยครับใส่บ่เบิดจากเดียวใส่ทุกอย่างครับบ่รู้หมักหยังเนี่ยมีหยังก็ใส่เข้าไปครับถังนี้ครับถังสีถังนี้ครับ อันนี้ก็ไปซื้อกากน้ำตาลมาครับใส่แหน่บ่ใส่แหน่ครับ ครับ นี่แหละครับ สวนจ่านาจ 4 คูณ 4เมตร 16 ตารางเมตรนะครับ นะครับ 16 ตารางเมตรนะครับ สวยงามครับ ครับผมสวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าปลาดุกจ่านาจคนเดิมสีใหญ่สิได้กินบ่ครับ ในอนาคตข้างหน้าว่าดีหาหมองเลี้ยงกบครับ กบสัก 100 ตัวนะครับเอามาลงนะครับ หาพื้นที่ก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ โอเคครับ ตามนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม